สวัสดีครับ ผมมาสัมภาษณ์งานที่สมัครไว้ครับ สวัสดีครับ เอ่อ ทำเอ่อเดี๋ยวนะครับทำไมเราสองคนถึงแต่งตัวเหมือนกันนะฮะอ๋อ มึงจะไม่ให้แต่งตัวเหมือนกันได้ไงอ่ะมึงกับกูก็แสดงด้วยกันอยู่คนเดียวเนี่ยเอาเหรอครับโอ้โทษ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 อ่ะอ่ะเชิญนั่งครับเชิญนั่ง ขอบคุณครับขอบคุณครับ ว่าแต่ทำไม อืมไม่มีเอกสารอะไรมาเลยล่ะครับ เอกสารผมนะครับ ก็ผมทิ้งไว้บนแท็กซี่นะฮะคิดว่ามาสัมภาษณ์ผมต้องชอบผมแน่ๆ เอกสารเอาไว้ทีหลังก็ได้ครับ อ๋อครับครับโอเคครับเอ่อว่าแต่คุณชื่ออะไรครับเนี่ย ชื่ออะไรครับ ผมลูกผู้ใหญ่บ้านฮะ หมู่ไหนครับ หมู่สิบฮะ ข้ามไปเลยครับ ข้ามไปไหนฮะ ข้ามไปตับอื่นครับ ข้ามไปตับอื่น ไม่ต้อง ไม่ต้องเล่นแล้ว ว่าแต่ความสามารถของคุณนี่ทำอะไรได้บ้างครับ เอ่อ ผมเคยเขียนหนังสั้นเรื่องหนึ่งครับ แล้ว เขา บอกว่ามันอาร์ตไป เอ่อ เรื่องกูคนเดียวก็ได้ฮะ แสดงให้ดูได้ไหมฮะ ได้ครับได้ เชิญนะเชิญนะเชิญนะนาตาลี เมื่อไหร่คุณจะเลิกตามจองล้างจองผลาญผมสักที ถึงคุณจะหนีไปไหน คุณก็ต้องเป็นของฉันอยู่ดี แต่ผมไม่ได้รักคุณแล้ว ต่อให้คุณไม่รักฉัน สมบัติทุกอย่างกรรมสิทธิ์ทุกอย่าง มันก็ต้องเป็นของฉันอยู่ดี งั้นผมขอจากคุณไปตอนนี้ ปังอ้า กูคนเดียวก็ได้ฮะ สักครู่นะฮะ สักครู่ เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีคนโทรโทรศัพท์เข้า ฮัลโหลครับฮัลโหลแม่จ๋า อ๋อ อ๋อครับ เอาข้าวมันไก่เนาะ ไม่เอาเนื้อ ไม่เอาหนัง ไม่เอาน่อง ไม่ต้องกินแล้วเนาะ อ๋ออ๋อล้อเล่นค่ะล้อเล่น เอ่อ เดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวพ่อซื้อข้าวมันไก่เข้าไปให้นะคะ โอเค โอเค โอเคครับ เย็นนี้เจอกันครับ ต่อเลยฮะ ต่อเลย เอ่อ เมื่อกี้ภรรยาคุณโทรมาแล้ว ใช่ฮะ อย่าบอกนะ ที่คุณมาสายเนี่ย ใช่ใช่ไหมฮะ โอ้โห ใช่เลยครับ วันนี้ที่ผมมาสาย ก็เพราะว่าผมล้างถ้วยอยู่ฮะ กว่าผมจะมาได้ กว่าผมจะล้างถ้วยเสร็จ โอ้ ผมเจอเพื่อนแล้ว คุณรู้ไหมฮะ ก่อนที่ผมจะออกมาที่ทำงานนะ ผมก็เพิ่งซักผ้ามาเหมือนกัน ผมไม่เข้าใจเอางี้ เอางี้ เอางี้ ไม่ต้องสัมภาษณ์แล้วคุณผมรับคุณเข้าทำงานนะ เริ่มงานพรุ่งนี้ได้เลยฮะ ขอบคุณมากฮะ ขอบคุณมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาเริ่มงานเลยนะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งเราค่อยไปคุยเรื่องนี้กันนะฮะ ผมคิดว่าน่าจะสิบวันสิบคืนก็ยังพูดไม่หมดนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก ยินดียินดีที่ได้ร่วมงานครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณที่มาสัมภาษณ์วันนี้ครับ ยินดีครับ ไปฮะ